สวัสดีครับ วันนี้ผมวินจากร้านเพนกวินนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับ ก็จุดสังเกตง่ายๆนะครับ เพจจริงเพจปลอมนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ก็คือเพจปลอมเยอะมากๆนะครับ ก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยโดนหลอกกันไปหลายคนนะครับ ก็ จุดสังเกตง่ายๆนะครับของ ร้านเพนกวินนะครับ ร้านเพนกวินเนี่ยก็จะมีหน้าร้านเนี่ยจะมีแค่ที่เดียวนะครับ ที่มาบุญครองเซ็นเตอร์นะครับผมครับ ก็ที่นี่เลยนะครับ จะเป็นมาบุญครองเซ็นเตอร์ชั้น สี่ นะครับ ล็อก สี่ เอ ขีดสองห้า นะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่จะสั่งซื้อนะครับผม การที่ว่าดูสินค้าในเพจนะครับ เพจของร้านเราเนี่ย คนติดตามจะต้องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน คนนะครับ หรือคนกดถูกใจเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าคนนะครับ ก่อนที่ท่านจะกดสั่งซื้อหรือว่าอาจะคือจะโอนเงินเนี่ยครับ ก็สังเกตเพจดีๆก่อนนะครับ เพราะตอนนี้แก๊งมิจฉาชีพก็จะปลอมเพจอ่ะมันเนียนมากนะครับก๊อปทุกอย่างให้มันเหมือนมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับ สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยก่อนจะโอนเงินนะครับ ก็โทรเข้ามาที่เบอร์ร้านก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าอย่างที่เบอร์ร้านอย่างเงี้ยก็จะมีสองเบอร์นะครับ เบอร์แรกก็จะเป็น ศูนย์ แปด เก้า สาม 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 เก้า เก้า สาม นะครับ อีกเบอร์นึงก็จะเป็น ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด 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 เก้า แปด สอง นะครับ ก็ก่อนที่จะโอนเงินเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อความปลอดภัยก็โทรเข้ามาก่อนก็ได้ครับ confirm ว่าร้านเนี่ยจะให้โอนเข้าบัญชีไหนนะครับผม ใช้วิธีนี้น่าจะปลอดภัยมากที่สุด เพราะว่าโจรอ่ะก็จะไม่ได้มีเบอร์สองเบอร์นี้ของเราอยู่แล้วนะครับ เพราะถ้าเกิดลูกค้าโทรเข้ามาก่อนเนี่ย ก่อนโอนเงินเนี่ยก็จะเพิ่มความปลอดภัยได้มากขึ้นอีกนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับก็ถ้าท่านไหนก็สามารถช่วยเราก็ได้นะครับ แบบว่าสามารถกด report นะครับเพจปลอมได้นะครับผมเหมือนเพื่อแจ้ง Facebook ให้รู้นะครับว่าเพจปลอมนั้นเป็นสแปมนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ร้านเรานะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนับสนุนร้านนะครับผมซื้อของอุดหนุนร้านนะครับ ก็สามารถติชมหรือว่าคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ ถ้าได้รับการบริการที่ไม่ถูกใจหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ได้ด้วยนะครับผม เพราะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ